สวัสดีค่ะ สวัสดียามสายนะคะ <laughs> วันนี้พามากินข้าวกับ ปลาดุกผัดฉ่านะคะ ปลาดุกทะเลผัดฉ่า หมูสามชั้นทอดนะคะ อร่อยอร่อยเลยครับ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วยังมี ไข่พะโล้นะคะ มีไข่พะโล้แถมนิดนึง แล้วก็ผลไม้ก็จะเป็นลองกองนะคะ ลองกองหวานๆ และลูกเขาก็ไม่ค่อยสวยนะคะ รอบนี้แม่ซื้อมา ผิวเขาไม่สวยแต่ว่าเนื้อข้างในโอเคอยู่ แล้วก็หวาน ค่ะ ปลาดุกผัดฉ่าน่ากินไหมคะ ปลาดุกทะเล นะคะ หมูสามชั้นทอด ข้าวสวย หอมๆเลยค่ะ ตอนนี้หอมมากเลยค่ะ เพิ่งตักออกมาใหม่ๆเลยนะคะ ควันยังโชยอยู่เลย กลิ่นหอมหอม ไข่พะโล้เข้มข้น มาค่ะ มากินกันเลย สวัสดีค่ะ ทานข้าวกันค่ะ เอ่อ หายหน้าหายตาไปหลายวันเลยนะคะแม่ เพราะว่าช่วงนี้งานยุ่งนะคะ งานยุ่ง งาน เร่ง อ่า ก่อน ปิดงบประมาณนะคะ ก่อนปิด สิ้นปีงบประมาณงานจะยุ่งนิดนึงนะคะ แต่ก็คิดถึง เอฟ ซี นะคะ อยากจะมาพบ อยากจะมาพูดคุยนะคะ อยากจะมาทำกับข้าวกินกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยเวลาด้วยการทำงานเนาะ ก็ อ่า ก็พยายามจะหาเวลามาพบกับ เอฟ ซี นะคะ กินข้าวกันเลยค่ะ วันนี้ได้ ปลาดุกผัดฉ่ามา ปลาดุกทะเลผัดฉ่า กินกับข้าวสวยร้อนๆ ตอนนี้ฝนเริ่มจางแล้วนะคะ ไม่ค่อยตกละ ตกน้อย มันจะเป็นพายุเข้า หยอดน้ำปลานิดนึง ชูรส แม่เนี่ยเป็นคนติดน้ำปลา แม่ชอบกินปลานะคะ โดยเฉพาะปลาดุก กินได้ทั้งปลาดุกทะเลปลาดุกน้ำจืดเลย แต่บางคนเขาจะไม่กินปลาดุกปลาน้ำจืด คนแถวเนี้ยนะคะ คนแถวชลบุรีเขาไม่ค่อยกินปลาน้ำจืดกัน เพราะว่ามันคาว เขาจะกินแต่ปลาทะเล แต่แม่เป็นคนชอบปลาน้ำจืด ลูกชาวชาว เขาเรียกอะไรลูกลูกน้ำจืดอะ ลูกบ้านนอก ปลาน้ำจืด มันหลากหลายอะแล้วกินได้ อร่อยนะแม่ว่าก็คือคนเกิดมากับปลาน้ำจืดเนาะ ปลาช่อนปลาดุก ปลาปลาช่อนปลาดุกปลาตะเพียนอะไรอย่างเงี้ยแต่แถวนี้จะไม่ค่อยมีปลาตะเพียน ปลาหลดอย่างเงี้ย เอฟ ซี เคยกินไหมคะ ปลาหลด เนื้ออร่อยมากแต่แต่เขาจะเนื้อน้อยไงตัวเขาจะเล็กๆเรียวๆยาวๆแต่ว่าเนื้อเนื้อจะเนื้อน้อยแต่อร่อย หากินยากอ่ะ ต้องเป็นปลาปลาท้องนาจริงๆ แถวนี้ไม่มี แถวชลบุรีไม่มีอ่ะ ต้องสั่งซื้อจากทางนู้นน่ะแถบ สุโขทัยลพบุรีชัยนาทอะไรพวกนี้ค่ะ ปลาปลาน่ะปลาน้ำจืด ปลาท้องนาจะเยอะ ปลาดุกอะแม่ว่าส่วนตรง ตรงคางมันอะ อร่อยนะคะ ตรงคางต่อหัวค่ะ อร่อย มันจะติดหนังมันๆ แล้วก็มีเนื้อเนื้อไม่มากแต่เนื้อมันหวาน อร่อย พะโล้เขาอร่อยนะครับ ไม่ไม่เค็มแล้วก็ไม่หวานจนเกินไป บางเจ้าเนี่ยหวาน หวานเป็นขนม <laughs> แล้วแม่ปกติแม่เป็นคนไม่ชอบกินหวานอยู่แล้ว ถ้าเป็นกับข้าวนะคะ มันหวานหวานหวานเป็นขนมเลยบางเจ้าเนี่ย มีก้างนิดหน่อย จะว่าไม่เผ็ดก็เผ็ดเหมือนกันนะคะ กินไปหลายๆคำแล้วรู้สึกเผ็ด เอาละค่ะ คลิปนี้แม่ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายๆหรือเย็นๆเนี่ย แม่จะทำเมนูอะไรมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านคอยติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อยชัวร์ สวัสดีค่ะ